ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ วันนี้มีลูกค้าส่งโช้ค Vespa GTS สามร้อย นะครับ มา service ใช้งานมาครบนะครับสองปี สองหมื่น โลแล้วนะครับ อาจจะเกินไปแล้วด้วยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าการใช้งานรถหรือว่าของทุกอย่างบนโลกใบนี้นะ มันต้องการการดูแลรักษานะครับ ไม่รักษาไม่ซ่อมบำรุงมันก็จะสึกหรอนะครับ เราต้องทำการ service ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้นะครับ ตลอดเวลา อันนี้ก็เป็นโช้คหลังนะครับ ก็จะเป็นโช้คคู่นะครับ ส่วนโช้คหน้าเนี่ยก็จะเป็นโช้คเดี่ยวนะครับ ขี่ตัว จี ที เอส เนี้ยก็จะแพงกว่าตัวสปินนะครับ เพราะว่าโช้คมันจะมีเพิ่มขึ้นมาข้างหลังเป็นสองต้นนะครับ อันนี้ก็เจ้าของก็เก็บกล่องไว้นะครับ packing มาอย่างดีเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับทำให้ปลอดภัยนะครับ ไปครับเรานำโช้คไปตรวจเช็คกัน ก็ทำการ service นะครับเลเวลหนึ่งนะเนื่องจากโช้คไม่ได้รั่วนะครับ จริงโช้ค Vespa นี่ก็น่าจะน่าจะมีกลไกการปรับอะไรให้บ้าง <laughs> นะครับเล่นไม่มีอะไรเลยล้นๆมาเลยนะครับ มีแค่มีแค่โช้คอย่างเดียวนะครับ มีฟังก์ชันการปรับ preload เท่านั้นเองนะครับ เหมือน เอส อาร์ สี่ร้อย เลยนะครับ <laughs> มีกระบอกแก๊สทรง piggyback นะครับ เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย แต่ว่าปรับอะไรไม่ได้เลยนะครับ เนี่ย Vespa ก็เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าระบบวาล์วนะครับสำคัญนะ คือหัวใจของโช้ค การทำงานนะอยู่ที่วาล์วชิมวาล์วนะครับ ถ้าทำได้ดีดีไซน์ได้ดีนะครับ โช้คก็จะนุ่มนวลนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราทำการถอดแล้วก็นำไปล้างก่อนนะครับ ครับนี่ก็เป็นโช้คของ Vespa นะ GTS สามร้อย นะครับ เราจะเป็นตัว P เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สอง นะครับ อันนี้ก็เป็นโช้คหลังนะครับ โช้คหลังของตัวนี้ก็จะเป็นโช้คคู่นะครับ ก็จะมีโค้ดตีไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้างข้างขวานะครับ ก็จะเป็นข้างซ้ายนะครับ ก็จะมีซ้ายมีขวาด้วยนะครับ เวลาใส่ก็ต้องใส่ให้ถูกต้องนะครับ คนที่ไม่ได้อบรมมากับ Ohlins ก็อาจจะไม่รู้ มีข้างด้วยเหรอใช่ไหมเนี่ยอันนี้ก็เป็นโช้คหน้านะครับ เราก็จะทำการรื้อได้หมดทั้งห้องแก๊สห้องน้ำมันนะครับ อันนี้เป็นทรง piggyback นะมีกระปุกแก๊สส่วนอันนี้เป็นห้องแก๊สรวมนะครับ อันเนี้ย ถ้าไม่รู้ปริมาณนะครับก็จะมั่วนะครับ ก็จะมั่วบอกเลยออกมานี่ <laughs> ดูไม่จืดแน่นอนนะครับ ลูกสูบก็ยังสภาพก็ยังโอเคอยู่นะครับเนื่องจากว่าใช้งานมาครบสองปีแล้วก็ส่งมา service นะครับนี่คือคนที่ใส่ใจเรื่องคุณภาพ performance ของโช้คนะครับการทำงานนะครับอย่างเงี้ย แรงดันเริ่มเริ่มตกละนะครับแล้วก็น้ำมันเริ่มเริ่มเสื่อมนะครับ โช้คหน้าก็เช่นกันนะลูกสูบก็ยังไม่มีรอยสึกหรอนะครับห้อง ห้องโช้คนะครับก็ยังไม่มีรอยสึกหรอก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับไม่มีรอยสึกหรอนะครับถ้าช้ากว่านี้บอกเลยครับ ลองเสียดายกันไม่ทันเลยนะครับเนี่ยห้องโช้คนะไม่มีรอยสึกหรอ นะครับนี่เป็นสภาพน้ำมันนะครับเก่าใหม่ต่างกันลิบลับนะครับ เผลอทิ้งไป <laughs> จริงๆมันต้องเยอะกว่านี้นะครับเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำความสะอาดภายในนะครับเสร็จแล้วเราก็เซ็ตน้ำมันนะครับตามมาตรฐานของ Ohlins นะครับ ส่งมาเป็น Ohlins นะครับถึงมันจะเก่านะครับกลับไปก็ต้องเป็น Ohlins นะครับไม่ใช่มาเป็น Ohlins กลับไปเป็นโอเลี้ยงเนี่ยมัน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 ไม่ใช่นะฮะ เพราะฉะนั้นผมถึงเน้นย้ำนะครับ ใช้ครบอายุ ส่งกลับเข้าโรงงาน service หรือร้านโช้คนะครับที่ชำนาญงานการซ่อม Ohlins นะครับ อย่าไปส่งร้านที่ราคาถูกถ้าคุณไปโฟกัสที่ราคาถูกนะครับคุณก็จะได้น้ำมันไฮดรอลิก นะครับ ราคาถ้าหลักร้อยผมบอกเลยน้ำมันไฮดรอลิกนะครับเพราะว่าน้ำมันโช้คลิตรละพันนะครับตั้งต้นที่ลิตรละพันแล้วคุณอยู่คุณมาทำแบบว่าหลักร้อยเป็นไปไม่ได้นะครับ ซื้อของสมัยนี้นี่ต้องเอ๊ะบ้างนะครับมิจฉาชีพอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ ผมซื้อขายเนี่ยผมต้องต้องเลือกคนนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะอุดหนุนกับ ร้านที่คุ้นเคยนะครับหรือว่าน้องๆนะครับที่ผันตัวมา เป็นผู้จัดจำหน่ายอะไหล่นะครับ ก็อุดหนุนกันนะครับอาจจะแพงบ้างอะไรบ้างก็อุดหนุนกันเป็นน้ำใจนะครับผมไม่ได้มุ่งเน้นที่ตัวเงินเป็นที่ตั้งนะครับผมบอกเลยนะครับใครซื้อขายของ ครับถอด ลูกสูบชิมวาล์วมาล้างนะครับ ทำการไข torque นะครับ ตามค่ามาตรฐานนะครับไม่ให้ลูกสูบมันหลุดแล้วก็ไม่ให้มันมีความเสียหายเกิดขึ้นกับร่องเกลียวนะครับ ครับนี่ก็เป็นโช้คที่เรา <coughs> service เรียบร้อยนะครับ บรรจุน้ำมันแล้วก็แก๊ส high pressure เรียบร้อยจะเห็นได้ว่าโช้คมันจะยืดแล้วก็คืนตัวเองนะครับตาม จังหวะแรงของแก๊ส high pressure ที่ดันตัวคืนขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นโช้คหน้าเช่นกันนะครับกดแล้วก็ปล่อยนะครับ โช้คก็จะยืดคืนเองนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าเรามีเครื่องมือเราก็สามารถที่จะ ทำงานได้ตามมาตรฐานนะครับ อันนี้เราก็ไปล้างทำความสะอาดนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยมา ประกอบสปริง นะครับ แล้วก็ส่งมอบให้กับเจ้าของอีกทีหนึ่ง ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ service level หนึ่งนะครับโช้ค Ohlins Vespa GTS สามร้อย นะครับ ยังไงก็ใช้โช้คแท้นะครับ จะมือหนึ่งมือสองนะครับ ก็ยังดีกว่านะครับ อย่าไปซื้อโช้คก๊อปนะครับ สำหรับรุ่น Vespa อาจจะไม่มีโช้คก๊อปปี้นะครับ ก็ เป็นเรื่องดีนะครับเพราะโช้ครุ่นอื่นนี่ก๊อปมา หน้าตาบางทีก็คล้ายๆนะครับ แต่ก็ยังไม่มีตัวไหนทำออกมาแล้ว <coughs> เหมือนจนแยกไม่ออกนะครับ ใช้โช้คแท้นะครับ service ด้วยเครื่องมือแล้วก็น้ำมันโช้คของ Ohlins นะครับ โช้คชำรุดรั่วซึมนะครับ มีอะไหล่นะครับ O-ring seal นะครับ ครบ นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ มีเครื่องมือนะครับ ในการ service นะครับ โช้คที่หมดประกันแล้วก็ส่งมาที่นี่ได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ service โช้ค Vespa GTS สามร้อย นะครับ ให้กลับมานุ่มนวลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ